สวัสดีทุกคนนะครับ โอ้ ผมไมดิ 140 นะฮะวันนี้อยู่กับนกน้อยตัวหนึ่งเนาะ ก็ต้องบอกก่อนนะฮะว่าไม่ได้ไปจับมันมานะฮะพอดีผมไปเจอตรงข้างบริษัทนะฮะที่ทำงาน ผมไม่รู้ว่ามันคือนกอะไร เพราะมันตกใต้รังของนกนางแอ่นนะฮะแล้วแต่ดูรูปลักษณ์มันแล้วมันไม่เหมือนว่ะ ผมก็โพสต์ในเฟซไปแล้วแหละ แต่มันก็ไม่ได้คำตอบอะผมก็ไม่รู้จะทำไงก็เลยเอากลับมาบ้านนะฮะ แล้วไม่รู้จะเลี้ยงมันยังไงเพราะเห็นน้องเขาบอกว่านกตัวเนี้ย มันเขาเรียกว่าอะไร มันไม่กินอาหารนะ ไอ้สองตัวนั้นรอแล้ว <laughs> มึงรอกินเหรอ รอกินนกเล็กเหรอ นกเหมือนปลาไหม ปลาใหญ่กินปลาเล็ก คือมันก็ไม่ดื้อไม่อะไรนะฮะ แต่ตอนนี้คือมันดูจากสภาพอะมันเหมือนมีแผลตรงคอเนาะ แผลตรงคอมองไม่เห็นกันมั้ง มองกล้อง <laughs> มองกล้องเลยโฟกัส โฟกัสสิวะ มือถือกาก โฟกัสสิ คือผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ ก็สำหรับคนที่มีความรู้เรื่องนกเนี่ยนะฮะ ให้คำแนะนำผมหน่อยก็ดีเนาะ ตอนนี้ผมได้เอาสำลีชุบแล้วก็ให้น้ำมันก็กินอยู่นะฮะ แล้วก็เอาอาหารอะไรสักอย่างเนี่ยมาแช่ไว้อย่างเงี้ยนะฮะ เพื่อที่จะป้อนมัน เพราะเมื่อก่อนผมเคยเลี้ยงนกกกหัวจุกแล้วก็ ยังไงอะ เคยป้อนนะฮะ น้าเขาเลี้ยงแล้วผมเป็นคนป้อนอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะ บ้านผมมันก็มีรังนกนางแอ่นอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะบนหลอดไฟเนี่ย แต่มันดูแล้วมันไม่เหมือนกันเลยฮะ ข้อสังเกตง่ายๆเลยคือนกนางแอ่นเนี่ยคือหลายคนบอกว่าเป็นนกนางแอ่นแต่ผมว่ามันไม่เหมือนเลยนะฮะข้อสังเกตแรกคือตรงหน้าผากมันนะฮะนกนางแอ่นมันจะเป็นสีแดงอะแล้วท้องเป็นสีขาวแต่นี่ท้องดำเลยฮะแล้วก็หน้าผากก็ดำอะหางก็มันเป็นอย่างเงี้ยนะฮะแต่นกนางแอ่นหางมันจะยาวๆแหลมๆยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยเนี่ยตอนแรกผมว่าจะเอากลับขึ้นรังที่มันตกดีไหมแต่ดูแล้วมันก็ไม่ใช่แต่กลัวมันจะโดนผลักลงมา ตอนนี้คิดไปถึงขั้นแบบว่ามันคือกาฝากวะ <laughs> กาเอาไข่มาฝากให้นกนางแอ่นเลี้ยงหรือเปล่า พอโตมาเป็นอย่างนี้โดนถีบหัวส่งออกจากบ้านอะไรเงี้ยนะฮะก็สำหรับใครที่มีความรู้นะฮะก็นะแนะนำผมหน่อยแล้วกันนะเพราะผมไม่รู้จริงๆนะสำหรับนกตัวนี้นะฮะรูปลักษณ์ก็ประมาณนี้เนาะก็น่ารักดีนะฮะตามันสวยมากเลย หัวมันใหญ่มากเลยดูดิคือมันก็พยายามบินอะมีน้องรุ่นน้องเขาบอกว่ามันเล็กอยู่นะฮะมันเล็กอยู่ขนยังออกไม่สุดอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้อ่ะผมไม่มีความรู้เรื่องนี้นะฮะแต่ที่รู้ๆมันน่ารักมากเลย ตาอย่างกับทีเล็ก <laughs> โอเค เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะมาประชาสัมพันธ์เฉยๆเนาะเพราะผมพยายามหาข้อมูลแล้วมันหาไม่เจอหาไม่ได้เลยนะฮะใครที่รู้ก็ช่วยๆผมหน่อยแล้วกันนะฮะเป็นพระคุณอย่างมากขอบคุณครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายสิกูคุยกับนกไอ้สัส